น้องกาลามลีนะคะ เพราะว่ากลุ่มมันเล่นแรงแฟนเกินไปทำให้เราเสียใจในวันนี้ด้วย แล้วอย่าทำสิ่งที่ไม่ดี โดนดับหลังไม่นะมา10 กว่าปีแล้ว กา FC โดนกามาลีแกล้งมา10 กว่าปีแล้วยังไม่เลิกแกล้งเลยเนี่ย10 กว่าปีแล้วนะ10 กว่าปีแล้วนะ โดนแกล้งมาเยอะมากเนี่ยเลิกแกล้งได้แล้วขอร้องเถอะนะ สวัสดีค่ะพี่ดาราช่องวันมาแล้วสวัสดีดาราช่องวัน วันนี้มาสัมภาษณ์ค่ะ
เกรดเท่ากัน
เพจไม่ใช่เพจมีคนสร้างของคนอื่นนะ ใช่ค่ะพี่ไอซ์ถูกต้องค่ะพี่ไอซ์แพนด้าใช่แล้วค่ะเอาทนถึงพี่ที่ไปทำดีดีกว่า FC โดนหลับหลังเยอะมากเลย10 กว่าปีเราไม่ใช่นิสัยดีๆค่ะเราไม่ได้ว่านิสัยเสียนะคะเราไม่ได้มั่นหน้านะคะเพราะว่าคนที่ทำแรงเกินไปอ่ะคนโดนแกล้งเยอะ คนแกล้งสิ่งที่เราเยอะ เราจะเสียใจในวันนี้เราเสียใจทุกอย่างทุกที่ใช่ทำไมคนคอมเมนต์แรงด่าเกินไปเราไปทำสิ่งไม่ดี บางทีอ่ะเราก็เสียใจในวันนี้อ่ะเราต้องทำงานหากินกันดีกว่า เวลาแล้วก็ทำไมก็มาพิมพ์แกล้งด้วยเห็นเมื่อวานแกล้งเยอะมากเลยอ่ะมีคนส่งข้อความมาให้ดูคนดีเขาส่งข้อความแชทมาให้ดูด้วยเพราะว่า การมีคนแกล้งมีคนแกล้งการมีด้วยเขาส่งข้อความมาทุกอย่างคนไหนไม่ดีอ่ะที่มาแกล้งเราต้องเก็บหลักฐานไว้เราคนไหนที่คนที่ไหนมาด่าการมีอ่ะเขาจะแคปมาให้ การมีเก็บหลักฐานแคปไว้ว่าใครเป็นคนทำร้ายแล้วว่าสิ่งที่ไหนคนที่มันแกล้งใช่
พ่อแม่คุณน่าจะรู้เพราะ
ใช่เราจะเสียใจในวันนี้อย่าเล่นแรงเกินไปนะคะ ใช่ ใช่เราก็เสียใจเราต้องทำมาหากินคนเราเลือกเกิดไม่ได้เลือกที่จะทำดีได้ สวัสดีค่ะน้องกาลมดีสวัสดีค่ะพี่ลบสวัสดีค่ะเราก็ทำมาหา สวัสดีค่ะ พี่บรรลบฟังกามดีด้วยนะคะที่สัมภาษณ์วันนี้นะคะขอให้คุก FC อ่ะ FC ทุกคนอ่ะเคยโดนหลับหลัง ว่าคนที่มาหลอกงานทำให้เราเสียหายคนเราอ่ะคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะทำดีได้แล้วคนที่เข้ามาเล่นแรงมากเกินไปอ่ะเห็นเขาว่างมากอ่ะแล้วก็เขามาเข้าว่าหนูเสียใจด้วยวันนี้คนที่มันแกล้งอ่ะหลอกงานอ่ะที่ส่งหลักฐานไปแล้วก็คนที่อ่ะเล่นแรงเกินไป แล้วก็มาว่าเราไม่ได้มั่นหน้าเราไม่ได้มั่นหน้าเราไม่ได้มั่นใจนะคะเห็นนะเขาคอมเมนต์ด่ามาเยอะมากเห็นส่งข้อความให้เราเสียใจในวันนี้เสียใจด้วย เสียใจที่สุดนะคะแล้วก็คนที่เข้ามาเล่นแรงเกินไปเลิกแกล้งเดี๋ยวเราจะกลับมาเต้นต่อนะก็ทุกคนต้องฟังดูฟังการมีเต้นด้วยทุกคนต้องเลิกแกล้งก่อนถึงจะมากลับมาเต้นได้นะคะทุกคนต้องเลิกแกล้งก่อน ทุกคนอ่ะที่เลิกแกล้งก่อนถึงจะกลับมาเต้นได้ เลิกแกล้งการมีก่อนถึงจะกลับมาเต้นดูได้คนที่เข้ามายังแกล้งอยู่เลยแกล้งเยอะมากเราจะเสียใจในวันนี้คนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะทำดีได้เราต้องสู้ต่อไป คนดีคนดีเขาไม่ทำกันหรอกค่ะทำให้เราเสียใจในวันนี้
เขาต้องทำใจ
ใช่เราก็เสียใจวันนี้แล้วก็คนที่เข้ามาเล่นแรงเกินไปเลิกแกล้งได้แล้วกลับมารักคนดีๆเท่านั้น ใช่เราจะเสียใจวันนี้นะคะอย่าเล่นแกล้งเกินเห็นยังแกล้งทุกวันนี้เราเปลี่ยนชื่อใช้ชื่อนางสาวสุพัชยาคาวกูอย่างบางคนก็ไม่เชื่อเยอะมากบางคนอ่ะมันไม่เชื่อก็มีบางคนอ่ะเชื่อก็ไม่มี บางคนก็เชื่อไม่มีเราก็ไม่อ่านข้อความเราก็ไม่ตอบข้อความดีกว่าแล้วคนส่งข้อความมาอ่านแล้วก็วันนี้ในแชทมีคนแกล้งมาเยอะมากใช่ไหมวันนี้ใช่วันนี้เขาแกล้งมาเยอะมากเลยอยากเห็นส่งข้อความมาเยอะมากอย่าแกล้งเราต้องทำมาหากินกันเราก็เสียใจในวันนี้เราก็เสียใจแล้วก็เราก็เสียใจเราก็คนเราเรียกเกิดไม่ได้แต่เราเรียกที่จะทำดีได้เราเป็นพิการหูตึง เราก็พูดไม่ค่อยชัดด้วย ปกติไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะคะเลิกแกล้งได้แล้วโตแล้วนะคะ โตแล้วเลิกแกล้งได้แล้วก็กลับมารักคุณดีๆแล้วจะค่ะจะกลับมาให้เต้นแน่ดูแน่นอนนะคะ ต้องกลับมาดูแลแน่นอนนะคะเปลี่ยนชื่อไทยชื่อนางสาวสุปัชญาคาวกูอย่างชื่อเล่นชื่อน้องกาลมณีนะคะใช่เลิกแกล้งได้แล้วต้องกลับมารักคนดีๆคนจ้างก็มีงานเยอะคนก็มีงานที่ไปพอเรื่อยมานะคะ ด้วยนะคะเลิกแกล้งได้แล้วก็รักดีๆหน่อยนะคะเราก็ไม่ได้มั่นหน้านะคะ ใช่ ใช่แล้วก็ เราก็เสียใจในวันนี้ ถ้าอย่าเล่นแรงเกินไปไม่ได้พี่ไม่ชอบคนแกล้งพี่ไม่ชอบคนแกล้งรักแบบ นี่เนี่ยดาราที่ดาราอะดาราหนังอะเขาไม่เคยแกล้งใครอะเขาเห็นอะ
เปลี่ยนไปไหนหมด
เนี่ยมีคนอ่านเม้นต์ดีๆเลยมีคนรักดีๆเลยนะคะแล้วก็ต้องกลับมาอุดหนุนสินค้าด้วยก็มีน้ำพริกกากหมูมีกระเป๋าขายแล้วก็มีขนมตะหลี่ปั๊บด้วยนะคะแล้วก็กลับมาช่วยอุดหนุนกันดีกว่านะคะตะหลี่ปั๊บผลดีบ้านยางอร่อยอร่อยนะคะแล้วก็มีน้ำพริกกากหมู3กระปุก100กระปุกละ35 บาทนะคะ เลิกแกล้งได้แล้วก็กลับมารักการมีก่อนนะคะถึงจะให้กลับมาเต้นกันได้นะคะทุกคนต้องเลิกแกล้งกองกามารีก่อนวันนี้เราเสียใจมากวันนี้เราจะเสียใจแล้วแล้วก็เลิกแกล้ง ใช่ค่ะ ใช่ ไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ร้องค่ะ ใช่ทุกคนอะที่เข้ามาเล่นแรง ก็ เข้ามาด้วยค่ะ มี อ๋อพี่เกิดสวัสดีพี่เกิดนะคะ แล้วก็
ตีนะ
ใช่
ตีนะ ไม่เอาดราม่าเอาแบบว่าสนุกสนานมั่งเป็น
ฮะ ฮะ
FC จะได้สนุก
ใช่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 
สนุกสนุกบ้าง
ใช่ แล้วก็เลิกแกล้งได้แล้ว ก็เลิกแกล้งได้แล้วก็กลับมารักคนดีๆด้วยนะคะ สวัสดี FC ทุกคนด้วย ใช่ เราต้องทำมาหากินทุกอย่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตมาเหรอ
ใครรักหนูรักกดไลค์กดแชร์
ใช่ถ่ายนานเสร็จแล้วแล้ววันนี้จะมาสัมภาษณ์
สัมภาษณ์มิสแกรนด์สระบุรี
พี่พันลบสวัสดีพี่พันลบจีดยาวันนี้อย่างกากาแล้วมี โอ้โหสวัสดีค่ะยังเลยค่ะ วันนี้เราจะเสียใจนะคะ วันนี้ก็ยืมตู้ต่อไป สวัสดีค่ะแม่หมวย สวัสดีค่ะพิมรดาสวัสดี คนเราอ่ะคนอยู่ข้างๆเราก็มาช่วยเป็นกำลังใจให้แล้วนะคะ วันนี้นะคะวันนี้คนที่มาอยู่ข้างเราเขามาช่วยเป็นกำลังใจให้แล้วแล้วก็คนนี้คนดีแล้วก็ขอมาให้กำลังใจวันนี้นะคะเพราะว่าที่คนที่แรงแรงเกินไปเนี่ยคนที่แทบมาหาเต็มเลยเลิกแกล้งได้แล้ว
วันนี้มีคนบอกแต่งหน้าสวยปะ มีปะ
ใช่ค่ะนี่ วิสวัสดีค่ะวันนี้แต่งหน้าวันนี้ใครแต่งหน้าให้อ่ะ พี่แบงค์แต่งให้ค่ะ แต่งวันนี้ถ่ายงานค่ะพี่ต้น พี่ต้นหนูรออยู่ว่าจะชวนมาถ่ายละครอยู่เนี่ย เราชวนมาถ่ายละครนะ
หล่อไม้เหรอ ไปลา FC ก่อน
จูๆนะอุ้ยสวัสดีค่ะไนท์เฉลิมเกียรติสวัสดีค่ะ วันนี้ลิเจเขาเข้ามาดูด้วยสวัสดีลิเจทุกคน ขอบคุณนะคะ วันนี้ลิเจเข้ามาดูวันนี้ขอบคุณนะคะ
ไปลา FC เลยปะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้ การมณีจะฝากไลน์ FC ไปก่อนนะคะวันนี้เจ็ดนานเดี๋ยวเจอกันที่เต้นใหญ่เลยค่ะจัดเต้นเลยนะคะ ได้ค่ะขอเวลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ